สบายดีพี่น้อง สบายดีวันลมหนาวพี่น้อง มื้อนี้แฮงกันหนาวกว่าปกติหลายมื้อเนาะ อากาศเริ่มหนาวมาอีกแล้ว สบายดีเบิดสุผู้สุคนพี่น้อง ตอนเที่ยงกำลังเตรียมอาหารเที่ยงสู่เด็กๆ กินมื้อนี้ เด็กน้อยอยู่ครบทีม บ่ได้ไปเรียนหนังสือ พัก น้องหลิงก็มา ซิมอน พรชัย น้องเมย น้องคำ มาเบิ่งเจ้เพิ่นว่าเพิ่นเฮ็ดอีหยังสู่เด็กน้อยสู่ช้างกินมื้อนี้ มาเบิ่งนำกัน กำลังเสียงคลุกคลุกเคกอยู่ในครัว ครบทีมพี่น้อง
สบายดีป้าลุง สบายดีป้าลุง
สบายดีน้องหลิง
สบายดีป้าลุง สบายดี สบายดีป้าลุง
สบายดีน้องหลิง
สบายดีป้าลุง
สบายดีน้องหลิง
บ่ได้มาหลายมื้อพี่น้อง บ่ได้แม่น บ่แม่นบ่ได้มาสี่มื้อห้ามื้อบ่น้องหลิงนะ มื้อนี้ก็น้องเมยไปรับมาเนาะ ถ้ามาแล้วก็ติด บ่ค่อยอยากเมือดอก นั่งเฝ้าทากินพี่น้อง กำลังเตรียมอาหารเที่ยง สองเจ้เพิ่นกำลังเฮ็ดกับข้าวอยู่พี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
เอาอีหยังเจ้
คั่วพริกคั่วเขือค่ะ สวัสดีจ้า พี่น้องเบิดสุผู้สุคนจ้า มานั่งเฝ้ายังสลอนอยู่ เฮ็ดบ่ทันแล้ว
เมนูก็สิมีนี่แหละพี่น้อง อันนี้สิต้มหวานมัน หวานมันแล้วใส่ข้าวโพดพี่น้อง ส่วนที่เตรียมกับข้าวก็มีนี่ แทนแทนแทน
ต้มยำปลาเคิง
ต้มยำ นางสีต้มยำปลาแม่น้ำโขงพี่น้อง
อันดับแรกก็สิป่นหมากแปบพร้อมจ้า
อันนี้คือปลาตัวเดียวเด้อนี่ ปลาตัวใหญ่
มันเข้ากันอยู่บ่ล่ะเฮ้ยพี่น้อง
ก็ยังว่าป่นแปบเห็ดก็ยังว่า
ป่นหมากแปบใส่ช้างกินกับต้มยำเลยจ้า
แล้ว
สิซุปหมากแปบ
สูตรอเมริกากี้ต้องกัดกัน
อันนี้คือหมากแปบ สิซุปหมากแปบ ซุปคล้ายๆ คือซุปมะเขือ มันแซ่บ
มาจาก พี่น้อง นางมื้อเช้านี่ล่ะ
เอามาจากบ้านเจ๊พอลล่า แบบเดียวสูตรเก่าพี่น้อง อาหารลาวปะทะกับอาหารไทยทุกครั้ง
สองผีเห็ด
ขนาดแกงหน่อไม้ยังปะทะกับผัดหมู มื้อนี้ก็สิมีทั้งข้าวเหนียวข้าวเจ้าให้เลือกกิน สีต้มยำปลาเคิง ปลาแม่น้ำ แล้วก็ซุปมะเขือ มาเบิ่งพี่น้อง
ปลาเคิงจ้า ต้มยำ
นางใส่ข่าตะไคร้เรียบร้อยแล้ว
แม่น
เอาต้มเบิดนะบ่เจ๊
แม่นจ้า เสียดายนะจ้า บ่ถิ่มนะคะ ล่าง
ต้มยำ อันนี้สิต้มยำน้ำข้นแม่นบ่เจ๊
อู้ แซ่บแท้แน่นอนจ้า
ใส่มะเขือเทศ
แซ่บนัว
เอาแม่นอีหยังอีกเลยนี่เหรอ
โอ้ยสิเว้ยวันนี้มันแซ่บ
สูตรอมรากากิ
ขาดบ่ได้อีหลีนะโอ้ย
ขนาดได้กินมา
ต้มยำ
<laughs> นี่ ที่ผ่านมามีคนนั้นคนนี้อยากมาหาอมรากากีคือสิเปลี่ยนใจกันหมดแล้วแหละ คือสิบ่อยากมาหาอมรากากี
อย่าลืมนะคะมันเป็นยานะคะเป็นยาสมุนไพรรักษามะเร็ง
เป็นยาสมุนไพ้รชั้นเลิศรักษามะเร็ง
โอ จ้า
ตอนนี้กำลังรณรงค์ปลูก กัน ต้มยำน้ำข้นพี่น้อง พริกเผาแม่ประนอมเอาไม่ต้องโฆษณา
เอา รีวิวพริกเผาแม่ประนอม
บริษัท อันบริษัทแม่อันน้ำพริก
อ่านได้ปะเนาะบัดนี้อ่านได้ปะเนาะบัดนี้
กับน้ำพริกแม่ประนอมมาแหละ
แม่นบอก
โอ้ย
จ้าให้ค่ารีวิวคุณนางมาด้วยจ้า
โอ้ยอย่าใส่หลายหลาย
น้ำข้น
น้ำพริกนี่คือใส่ให้มันน้ำพริกเผานี่ใส่ให้มันหอม
แม่
รสชาติต้มยำหอมเลยมันก็สิแบบ
หอมแดง
มันๆน่ะนะ
ขาดไม่ได้เจ้าค่ะ ใส่ลงไป
ผงนัว
ผงนัว
อายา
ใส่หน่อยเส้นหน่อยเส้นหน่อยเส้นหลายเส้นหลาย
ผงนัว ใช่รสดีป่ะเจ๊
เรียบร้อยจ้า
รสชาติต้มยำต้องออก
ใส่น้ำตาลนิดๆเอาเปรี้ยวหวานนะ
ออกเปรี้ยวๆรสชาติต้มยำ มะขามเปียกใส่แล้ว
เฮ้ย เอา
ใกล้สิได้กินแล้ว
คนป่าน่ะ ไอ้ไม่คนป่าน่ะ จับ
ผักหญ้าก็ไม่ได้ซื้อดอกพี่น้อง ในอยู่ในกินไม่ค่อยได้ซื้อจ้า
ปลูกเองหาเอง
ผักก็เก็บมาจากสวน มันก็ขุดมาจากสวน
มาเดมันจับ เดมันบุก ตั้งต่างปะ เด
อันนั้นคือซุปมะแปบ
นี่น้องสุดโป่งค่ะ
แต่เป็นมาใส่พริกเผา
เอ้ยแต่นี่ไปใส่ละ
เริ่มพดเริ่มเดือดแล้วพี่น้องทั้งต้มยำทั้ง ของหวาน
ใส่นม
อย่าพาน้องไปอีทาง
ยังไม่เกลือ
นางสีทำเป็นต้มยำน้ำข้นก็สิใส่ นมจืดหรือว่านมสดนั่นเอง
นี่จ้า แซ่บจ้ะพี่น้องมาเด้อจ้า มีอะไรที่นางจะทำไม่ได้คะ
พามันไปนอนนะ อย่าไปใส่
แต่เด็กๆหรือว่าคนบ้านเฮาบ่เคยกินแน่นอนพี่น้อง ต้มยำก็มีแต่ปลาล้วนๆบ่มีกุ้งมีหมึกดอก
สุกแล้วจ้า ยาม
อันนี้คือต้มยำน้ำข้น
จ้า หยอกกะทินิดๆแซ่บแท้แน่นอนจ้า ผุนพี่น้อง
อู้เข้มข้นขนาด
อันนี้คือซุปหมากแปบพี่น้อง ซุปหมากแปบ
ของกินมื้อนี้ก็สิซ้ำนี่พี่น้อง ก็ตกมาอีกใบหนึ่ง
ของกินบ้านนอกบ้านนา มีอยู่สองอย่างแหละ ซุปหมากแปบกับต้มยำปลาเคิง ปลาแม่น้ำโขงพี่น้อง อาหารเที่ยงของเรา ตอนนี้ก็รอแต่หวานพี่น้อง เสียให้สร้างพาหนึ่ง แล้วก็เด็กๆ พาหนึ่ง
สร้างน่ะตักแต่หัวมัน
หัวมันก็แซ่บนี่
ปลานี่มันแซ่บนำหัวมันบ่แม่นบ่ มันมัน
หัวไม่ได้แซ่บ กูจะกินเองหัว กูมากินหัว กูไม่ได้หักหัวปลาครึ่งนะ หัวยังก็หมักเบิด
หัว โอ้ ปลาแม่ไข่พร้อมบ่เนี่ย
จ้า มีไข่ด้วยนะคะ
อย่าบอกได้ให้สร้างเนี่ย
บ่ดิ เฮานะสิกินหัว นางมักกินหัว
อื้อหือ ต้มยำ
แต่แซ่บขนาด
ต้มยำน้ำข้น
ป้า แต่แซ่บอีหลี
เอ้า ปลาในหม้อน้อยได้ไปใส่
อ่ะมัน
อื้อหือ ปลาตัวใหญ่ๆ พี่น้อง เนื้อแน่นๆ ปลาน้ำโขง
เดี๋ยวกินข้าวเสร็จก็จะมีของหวานต่อจ้า ปะปะปะ
ของหวานยังบ่ได้กินตอนนี้บ่เจ๊
แม่น
หวานสุกเรียบร้อยแล้วพี่น้อง ใส่ข้าวโพดลงไป ข้าวโพดกับข้าวโพดต้ม
ตามข้าวโพดลงไปนะจ้า
ใส่น้ำตาล หวานบ่มาก เพราะว่าช่วงนี้อากาศหนาว อากาศเย็น เอากะทิลงไปเจ๊
แต่นางมากินหวานจ้านางสิใส่น้ำตาลอีกถ้วยของนาง
ใส่ไปโลด
โอ้ย อีน้อยล่างนี่
กะทิสองกล่อง หวานมันพี่น้อง มันข้าวโพด
เอ้า บัดนี้คือน้ำลายแต่พี่น้อง
แล้วก็ใส่เกลือนิดหน่อย
สดน้ำ สดน้ำ
สุกเรียบร้อย
จ้า จะเห็นเม็ดข้าวโพดลอยจ้า
กินแท้
อันนี้ตักไปให้สร้าง
แม่น สร้างเพิ่นก็สิอยาก
เหลืองเออ เหลืองอหอย แต่แซ่บ แต่แซ่บ
ฮ้อน
กำลังเปื่อยพอดี หย่ำหย่ำพี่น้อง
ตอนมันนางก็ได้ใจพี่น้อง
เต็มปากเต็มคำ
แนะนำ ไปกินนำกัน กับข้าวของเฮานี่เรียบร้อย
เออ เอาบ่วงมา
ซุปหมากแปบ ต้มยำปลาแม่น้ำโขง และอันนี้ขั่วไข่ ขั่วไข่มดแดงพี่น้อง ไปแย่มื้อวานนี่ปะ ไปกินนำกัน มื้อนี้น้องลิงมากินข้าวนำพี่น้อง กินได้อยู่บ่ต้มยำนะเหรอ เผ็ดบ่จัก ถือข้าวอัน
ไปบักอัน
ข้าวเจ้าไผข้าวเจ้ามัน ถ้วยไผถ้วยมัน
ยับไป ยับย้าย ยับย้าย
ไม่ ไม่ได้ป้า
ไข่ให้น้องกิน
เอา แซ่บบ่ทำ บ่เผ็ดบ่ บ่เหลง เหลง แซ่บเยอะ
แซ่บปะ
ไข่ป่า
แซ่บ แซ่บ
กินข้าวหุงพุ้นเด้
แซ่บ
จักแซ่บบ่แซ่บ สังเกตเบิ่งพี่น้อง เลียมือเลียตีน
ใส่ข้าวพร้อมเด้อ ขั่วไข่มดแดงก็มีนะจ้า อ๋อ ไข่มดแดงพี่น้อง
มากินข้าวนำกันเด้อพี่น้อง
แซ่บ แซ่บ
แซ่บ
ลิงบอกเลยว่าแซ่บ
แซ่บบ่เลง
แซ่บ
ฮะ ของกิน หวานมันต้มยำ ซุปหมากแปบ ขั่วไข่มดแดง อยู่กับเด็กๆ คือเก่าพี่น้อง คือบ่กินทำเผ็ดบ่ เจ้ากินอันใด ว่าเพื่อนกินแล้วมุบมับมุบมับ
เดี๋ยวจ้าพี่น้องมากินนำกันจ้า
อากาศหนาวพี่น้อง แต่ว่าสังเกตเบิ่งเด็ก บ่พากันใส่เสื้อกันแขนยาวกันหนาวเลย
ต้องใส่ถุงแขนยาว
บ่หนาวบ่ซิมอน หืม
กินลิง หืม ร้อนกินนะ
ก้างยังนะหึ
ก้างโออิชิ เอา
ของโปรด
ของโปรดอำมาลา อำมาลา บ่แม่นของโปรดผู้ขาเด้อพี่น้องเอ้ย
ยอมกินแน่อย่ากินโล
เอา
ก็เขาแซ่บเนาะ
ใส่ข้าวหลายๆ ใส่ตอนน้อยๆ ปลาก็บ่ได้หากินง่ายๆ อันนี้ปลาแม่น้ำโขงพุ่น
กิน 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 นี่ดิ นี่ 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 ใส่ปลาลอยนี่
มา มา มา
นั่น
เอาปั่นก่อน เอาหยิบเอาบัดนี้
นี่รสกินนะนี่
กับข้าวเที่ยงของเฮาพี่น้อง มื้อนี้ก็ถือว่าหรูหรา สร้างกินยังบ่
โอ้ย กินข้าวเหนียวเลย
กิน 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 นี่ นี่ลอย นี่ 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 นี่
เอาข้าว
มีทั้งข้าวเหนียวข้าวเจ้า
บีมข้าวเจ้ากินข้าวเหนียวเนาะพี่น้องเนาะ ข้าวเหนียวก็มี
ข้าวเหนียวหนึ่งสองติ๊บบักใหญ่
กินนี่
กินมือเจ้าของเนี่ย
เห็นบ่อ้ายกินนะ กินคืออ้ายนะ เอ้า อย่าจกปาก
มื้อนี้แฮงลมแฮงโพดโพ คลิปนี้ขอจบไปเพียงเท่านี้พี่น้อง พ้อกันคลิปหน้า อยู่ดีมีแฮงเบิดสุผู้สุคนพี่น้อง ไปแล้ว
สบายดี สบายดี
สบายดีเนาะ บ่สุขคนเนาะ